ญาติโยมทั้งหลายวันนี้เป็นวันที่สามเขาเดินเนสายโยนใช่ไหมเฮ้ยวันที่หกตึงวะเองพยักหน้าเลยเรียกคุณพ่อพยกักเป็นวันที่สามในการสอนเรื่องกรรมฐานสําหรับวันนี้ก็จะขอแนะนําผลการปฏิบัตินวันสุดท้ายนะก็มีอยู่ว่าทําไมเราจะต้องสอนรอเรื่องเจริญเพื่อกรรมฐานเป็นเพราะอะไร เพราะการทําบุญทุกอย่างไปสวรรค์ก็ได้ไปขโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้แพามันนั่งเมื่อยหรือเพือ่อประโยชน์อะไรถ้าเขาถามแบบนี้ฝันจะตอบไปยังไงต้องตอบว่าอยากทําจ้ะเรื่องราวนะก็ความจริงการเจริญพระกรรมฐานมีนุภาพมากแต่เขาเป็นไ้วยก่อนการทําบุญทุกอย่างก็มีผลตัวอย่าง เป็นสุปฏิทิาเทพบุตรเขาไม่เคยทําบุญเลยใช่ไหมตั้งแต่เกิดมาทําบาปอย่างเดียวทําลายทั้งศินทําลายทั้งธรรมสิลก็ทําลายหมดทุกข้อเรียบร้อยนะธรรมะก็ทําลายอย่างคนที่อยาฟังเทศน์เรื่องนทนาเรื่องธรรมะก็แกล้งส่งเสียงกลบเขาจะไปทําบุญเห็นแล้วแก่เป็ไม่เห็น ได้ยินแล้วแต่งทำไปไม่ได้ยินถ้าดึงสุรามีไรทุกอย่างเราสินทั้งหมดไม่มีความดีไม่มีทานไม่เคยให,ให้แต่ว่าพอก่อนจะตายบังเอิญทุกเวทนามันมากก็มองดูสาวมองดูพัญญาบทธิดาข้าทาหญิงชายทรัพย์สินก็นเป็นคนรวยพขาเป็นคนรวยก็คิดในใจว่าทุกคนสงสารเรา แต่ว่าไม่มีใครเลยที่แบ่งเบาภาระของเราไปได้ทุกเวลานาตกอยู่เราคนเดียวเวลานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่กใกล้ๆเคยไปเคยมาบ่อยๆแถวนั้นนะแต่ว่าแกไม่เคยแม้จะยกมือไหวใ้ก็ไม่เคยฟังทานก็ไม่เคยให้ไม่ยอมรับนับถือพระทั้งหมดทุกอย่างไม่รับถือถือว่าตายแล้วศูนย์แต่ว่าพอทุกเวลานมันมากดักเข้าทนไม่ไหวจิตใจได้นึกถึงพระพุทธเจ้า กการนึกถึงไม่ได้นึกถึงให้มาช่วยให้มาช่วยให้ได้ธรรมะธรรมโอไม่ใช่อย่างนั้นนะตั้งใจเขาเลยว่าพระสัมมาณโคดมใจดีมีเมตตาจิตขอให้มาช่วยหายทุกข์โศกนนาขณะที่แกคิดอย่างนั้นก็เบงเอินตายพอดีอาศัยที่นึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวแต่ก็ไม่ได้นึกถึงความเคารพนักต้องการจะพึยงว่าท่านมีเมตตาขอให้มารักษาโรคหหาย อาศัยบุญเล็กน้อยเพียงเท่านี้ตายจากความเป็นคนไปเกิดบรนสวรรค์ชั้นเดาวไถึงสุเทวโลกมีนางฟ้าหนึ่งพันบริวารมี่ิมานทองคําความจริงแค่นี้ก็พอแล้วนะมัง้งแต่อย่าลืมนะนั่นเป็นการบังเอิญบังเอิญว่าเขานึกถึงพระเจ้าขึ้นมาแต่หากว่าถ้าเราจะปล่อยอย่างนั้นบ้างถ้าบาังเอิญเวลาเราจะตายไม่นึกถึงระหว่างไงอะ่ะละนรกไป ท่นี้มาพูดถึงคนทำบุญมากคนทำบุญมากเด่กก็ลงนรกเป็นเหมือนกันถ้าไม่เจริญกรรมฐา,านเอเปล่าจูไปตามๆกันนะมีตัวอย่างตัวอย่างคือมาาพระนางมณีกาเทวีไม่เหเสียพระเจ้าประเสินทีโกศลท่านผู้นี้ทำบุญหนักมากแม้แต่นางวิสาขาก็สู้ไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าปรเสฐทีโกศลท่านเป็นนักบุญ เมื่อพระเจ้าเสด็จไปท่งถวายทานก่อนจะถวายก็ให้เป็นค่ารายการประกาศให้ชาวบ,บ้านมาดูการถวายทางทานชาวบ,บ้านเห็นว่าพระราชาทําได้เราพวกเราก็ทําได้รวมตัวกันถวายทานยิ่งกว่าพระราชาพระราชาก็มายอมแพ้ร่งขึ้นเอาหม่องเอาให้หนักกว่าอเีกเราพระราชาแพ้ไม่ได้ใช่ไหมยันกันไปยันกันมาในที่สุดพระราชาหายท้องชาวบ,บ้านเขามากกว่า ก็เลยลงนอนไม่พูดไม่จาใครทั้งหมดพระนางมริกาเทวี TV ก็ถา,ถามถึงความเป็นทุกข์ในที่สุดก็บอกพระเจ้าประเสรฐที่เสวยโกรธก็บอกว่าในฐานะที่เราเป็นพระราชาแต่การถวายทานแพ้ประชาชนนี่มันไม่น่าจะเป็นคนไม่น่าจะอยู่พระนางมริกาก็บอกว่าสิ่งที่จะเหนือประชาชนนั้นมีอยู่คืออธิษฐานอธิษฐานนะมีอะไรบ้างไปถามพระดูก็แล้วกัน คือไลฟ์ฟังวันนี้ไม่จบพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งตัดมาในโลกคนที่จะถวายที่สถานได้มีคนเดียวแล้วก็คนที่จะถวายต้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายที่จะคิดได้นะถ้านนางมณีกายยังขออนุญาตถวายที่สถานพระเจ้าเสนิสุสนฟังแล้วก็ชอบใจแตะท่านมีความดีทุกอย่างไม่เคยทําบาปไปแต่น้อยแต่ว่ามีคืนหนึ่งตอนมันมืดแล้วดับไฟแล้วนะ ท่านอยากจะไปไปส้วมไปทําไมไปขี่ไปเยี่ยวไปทําไมไปนั่งกับประธาน <c oughs> บังเอิญเท้าไปสะดุดเท้าพศามีเข่าท่านตกใจคิดว่าเป็นบาปเป็นความชั่วเสียใจในส่วนพศามีก็ทรงตอบบอกตามความจริงว่าไม่ถือโทษพนางก็ไม่เคยทําแบบนี้นะนนก็มีอารมณ์เศร้าหมองในเวลาจะตายจิตเป็นนึกถึงอารมณ์เศร้าหมองตรงี้เขานิดเดียว ออกจากร่างแต่งตัวเป็นนางฟ้าเจมัตราแล้วก็ต้องไปที่นรกเอาเท้าที่สะดุดเท้าพระสามีนะแย่ไปนในไฟนรกแค่ตาตุม่มชินเวลาเจ็ดวันของมนุษย์ถูงไหมนี่พวกสิดาละ่ะเขามีขุมนะมุนไังเราให้ดีนะไม่ต้องเย็บปากแต่เราไม่ด่าก,ก็แล้วกันฮะเขามองเปล่าห้ามถาม เมื่อเขาไม่ตอบแล้วก็ไม่ถามก็เป็นว่าอยู่แค่เจ็ดวันพอได้มากล่าวถึงพระเจ้าประเสนนันทโกศลก็มีความรู้สึกว่าพระเจ้าประป็นสัพพัญยูคําว่าสัพพัญูนี่รู้ทุกอย่างอะไรที่พระเจ้าไม่รู้ไม่มีฉะนั้นเมื่อปัญญาของเราเป็นนักบุญขนาดนี้ตายแล้วอยู่ที่ไหนจะต้องไปถามพระพุทธเจ้าถึงเวลาตอนเช้าให้เจ้าหน้าที่จัดอาหารเสร็จ ก็ไปที่พระพุทธเจ้าจะที่สวนถวายพระตาหารแล้วก็ฟังเทศาพเจ้าพระเจ้าทรงทราบว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลถ้าหากวัาถามเวลานี้เราก็ต้องตอบตามความเป็นจริงว่าพระนางมริกาเทวีนี่อยู่ที่นรกใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลจะเลิกทําบุญทันทีเพราะว่าคนดีขนาดพระนางมาริกาทําบุญอย่างลงนรกพระเจ้าเลยดันบันดาลให้ลืมเสีย ตั้งท่าไปถามแบบนั้นเจ็ดวันพระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลืมทั้งเจ็ดวันน,นพอวันที่เจ็ดผ่านไปถึงวันที่แปดพระนางมริกาก็พ้นจากโทษเห็นไหมเจ้ามองนิดเดียวขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เช่นดาวเดงสนเทวโลกวันที่แปดพระเจ้าก็คลายฤทธิ์ให้พระเจ้าประเสริฐนที่กุลน,นึกออกพอฟังเทศจบชาวบ้านเขากลับแล้วก็นึกขึ้นมาได้บอกโอ้โหตั้งเจ็ดวัน เรานึกจะมาถามพระเจ้าแต่บังเอิญลืมทุกวันมีวันนี้นึกออกต้องถามก็ถามว่าปันเตพระกว,วาข้าแต่องค์สมเด็จพ,พระพระุทธเจ้าพระเจ้าเจริญมณีกาเทวีมาเหสีข้าพระเจ้าตายจากความเป็นคนเวลานี้อยู่ที่ไหนในเสียท่าพระนะถามว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าบอกอยู่ดาวดึงถามว่าเวลานี้เนี่ยจ้ะไม่ถามว่ามาตายแล้วเข้าไปไหนโง่ โง่โง่แบบนั้นดันไปถามพระเจ้าด้วยก็เป็นนั้นว่าคนถึงแม้จะทำบุญหนักแต่ว่าเวลาจะตายแตเบ่อเอิญจิตเป็นนึกถึงอกุศลเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งอกุศลก็จะพาลงอวัยุมก่อนฉะนั้นจึงมีความจําเป็นจะต้องเรินสมาธิคําว่าสมาธิในแปลว่าการตั้งใจ้าอย่างที่ท่านหลายทําบุญกันเนี่ยก็บอกว่า โอ้ยหลวงพ่อมาทีไรฉันถวายสังฆทานทุกทีการถวายสังฆทานแต่ละครั้งมีสิทธิ์เกิดบนสวรรค์ชั้นที่ห้าเรียกนิมมาราดีนะถ้าจะไม่ไปก็ได้แต่ถึงอย่งนั้นก็ดีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเราอาจจะเผอได้ตามบาลีว่าเอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวเที่ยวไปจิตตั้มารับอารมณ์อารมณ์เดียวเวลาที่เรารักคนที่เรารักสัตว์ที่รัก เขาจะทำเร็วขนาดไหนก็ตามเราก็ยังรักถึงเวลาโตขึ้นมาทำดีขนาดไหนมันก็เกลียดใช่ไหมไม่นึกถึงความดีของเขาก็ลงความว่าจิตมันรับอารมณ์เฉพาะฉะนั้นกานณ์ที่จิตจะออกจากร่างถ้าบาังเอิญไมครบอกุศลเข้าก็ไปอาบายภิได้ดังนั้นพระเจ้าจึงสอนให้ฝึกจิตให้มีอารมณ์ทรงตัวถ้าเราจะตั้งใจนึกถึงบุญทุกวันก็นึกได้แต่มันนึกไม่ไหวหรอก แม้แต่วัดที่ไปสมบูรณ์นี้จาไม่ได้หมดเลยใช่ไหมพระที่รับบุญจากเราที่เราทําบุญด้วยเราก็จําไม่ได้หมดก็เกาะหลักใหญ่คือพระพุทธเจ้าเริ่มจเจริญสมาธิคิดว่าชาติทั้งชาติเป็นมนุษย์ชาติต่อไปขึ้นไ่เป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเราเราจะต้องเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาได้เป็นพรหมหรือปณนิพานอันดับแรกกำหนดรู้จับลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกเพื่อวัดโทเพราะว่าคำภาวนานี่ยญาติโยมพุทธบรษัตว์ไม่จํากัดนะจะพูดว่าพุทธโธก็ได้สัมมาลางก็ได้ดิสุกโตก็ได้ยุบหนอของหนอก็ได้อะไรก็ได้ทั้งหมดแต่ก่อนที่จะนึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนึกถึงพระเจ้าแล้วก็ภาวนาโดยเสื่อมโยงใจให้จิตมีงานใช่จิตมีงานในด้บุญด้านบุญละบาปขณะใดทีด่จิตรู้ลมให้ใจเข้าออก จิตไม่คิดเรื่องอื่นเวลานั้นจิตเป็นสมาธิจิตว่างจากกิเลสขณะใดาที่จิตยังรู้คำบรรณาอยู่อารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรกเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสด้วยความดีเพราะได้เขาสมาธิก็มีหลายขั้นบางทีญาติโยนธรามไจะบอกว่าจิตมันไม่สงบมันคอยเคยคิดนอนคิดนี่เข้ามาแทรกอันนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดาต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เราตั้งใจทําความดีนึกถึงความดีถ้าจิตมันไปนึกถึงความชั่วก็ไปเรื่องของมันถ้ามันนึกนานักเข้าบางคับไม่ไหวก็เลิกอ่านหนังสือบ้างดูโทรทัศน์บ้างร้องรำทำเพลงบ้างแต่ห้ามไปด่าคนนะ,ะจช่ให้ดีนะปว่ายังต่างสบายสบายชักประเดี๋ยวหนึ่งจิตก็สงบพออารมณ์เริ่มสงบก,ก็จับลมหายใจเข้าออกใหม่ต้องภาวนาใหม่แล้วประเดี๋ยวก็หายอีก ม่นานนักนาทีสองเทีก็หายไปคิดตั้นใหม่อย่างนี้จะเรียกว่าขาดนิกาสมาธิ <c oughs> จะลืมว่าความดีที่เราทําเราทํามันแล้วมันจะน้อยก็ตามมันจะมากก็ตามมันจะสะสมตัวอยู่ในใจของเรามันไม่สลายตัววันนี้ทําได้หนึหน่งนาทีเป็นสมาธิจิตไม่คิดเรื่องอื่นวันพรุ่งนี้ได้สองนาทีก็รวมกันไปสามนาทีอีกวันหนึ่งทาได้ห้าหนาทีก็รวมกันไปแปดนานที คุณไม่จะรวมตัวแบบนี้เถอน,น้อยจนกระสัจิตื่อจิตเข้าถึงคณิกสมาธิเรยกว่าสมาธิาาธาาธาเล็กน,น้อยไม่ได้มากตายแล้วไปไหนก่อนที่จะตายถ้าบังเอิญจิตของเราจับนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก็ดีพระพุทธโรกก็ดีพอจับได้มันจะเกาะติดแล้วก็ตายจากความเป็นคนออกจากร่างจะเป็นเสดดาเป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมทันทีเห็นไหมเขาไม่ยาก ในนี้ต่อไปสำหรับสมาธิสมาธิขั้นที่สองคืออุปจารสมาธิ <c oughs> อุปจารสมาธิที่มีความสุขกับปีติคือความอิ่นใจเป็นพื้นฐานก็รเริ่มทำปัป้บิจะเริ่มเป็นสุขมีความเอิบอิ่มแต่ตอนนี้ต้องระวังนะถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิที่ต้องระวังว่าเราเคยพักเวลาเท่าไหร่เราเคยนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนให้เป็นไปตามนั้น อยากฝืนเพราะความอิ่มเอิบของจิตก็ดีความสุขของจิตก็ด,กดีจะไปเหตุให้เราไม่อยากเลิกจะจะจะกักรจกิญสมาธิไม่พักก่อนตามเวลาถ้าขืนฝืนร่างกายแบบนี้ไม่ใชแล้าก็เป็นโรคสมรสาต้องจําเวลาพักก่อนไว้ถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติคือความอิ่มใจแล้วก็มีความสุขมีความสุขใจด้วยความอิ่มใจด้วย ข้ามาประสานกันท่านบอกว่าสมาธิขนาดนี้ถ้าตายจากความเป็นคนไปเกิดเปนสวรรค์ขั้นยามารู้จักไหมพระแก่รู้จักไหมไม่จักเลยโกหกอ่ะสาวาทาวีรมณีก็โกหกพระยังนึกว่าพระแก่ไม่รู้เรื่องนะยิ่งไปยิ่งรู้นะก็เป็นว่า เกิดบนสวรรค์ันยามาแต่ว่าบุญของเราไม่มีเฉพาะสมาธิอย่างเดียวคนทุกคนรู้จักไหว้พระรู้จักมีความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ถ้าทุกคนเคยสมาทานศีลทุกคนเคยให้ทานทุกคนเคยเคยฟังเทศเคยเจริญภาวนาเมื่อออกไปแล้วปั๊บบุญทุกอย่างจะเข้ามารวมตัวกัน จะถือว่าเกิดชั้นยามาเสมอไปในขก็ไม่ได้คุณตัวไหนที่มีกำลังแรงกว่าจะพาไปที่นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีสมาธิเล็กน้อยไม่ถึงฌานก็ให้เลือกสบายเกิดตามชอบใจชอบชั้นไหนก็เกิดชั้นนั้นวันนี้คมไม่จบกระทามันพูดมากไม่พูดคนเดียวผาไม่จบนะเอาตอนต้นกันกันนะเอาไว้ต่อกัวนหนาไม่ราจะหากินยังไง ดูตัวอย่างคนที่มีบุญมากมีสิทธิจะเกิดเป็นมได้แต่ก็ไม่ไปคือว่าเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านเป็นพระโสดาบันด้วยแล้วเวลาตายก็ตายในฌานเป็นฌานสี่ถ้าตายในฌานเป็นฌานสี่้นหนึ่งสองสามสี่ก็ตามทั้งหมดจะต้องไปเป็นพรมแต่เมื่อออกจากร่างไปแล้วร่างกายเป็นพรม แล้วก็มีความรู้สึกนึกว่าชาช่ก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เรามาจากชั้นจาตุม,มหาราชชั้นเราไม่ไปพรมจะอ,อยู่ที่เดิมก็เลยลงมาอยู่ชั้นจาตุม,มหาราชเห็นไหมมีสิทธิ์ไปสูงก็ไม่อยากไปก็ได้ <c oughs> ในฐานะที่เป็นพระอริยเจ้าอยู่ก่อนแก่อนตายแล้วก็ตายในฌานไม่ยอนอยู่ชั้นจาตุม,มหาราชเขาว่าเลยให้ไปอินทกาคําว่าอินทกาหมายว่รารองจากทามหาราช พร้อมที่จะเป็นธท่ามาราชจริงๆเจตลำเนาอธรรมาราชองค์นั้นคือเท่ามหาชมพูท่านไปเป็นพรหมเท้าเวทมันไม่ใช่พระเจ้าพิมิสานี่นะพระเจ้าปิมิราก็เป็นท่าเวสสุวรรณแทนจะไม่มีเขี้ยวนะเวศสุวรรณอง์นี้ไม่มีเขี้ยวรื่มารวมความว่าถ้าจิตเราเข้าถึงฌานคําว่าฌานนี่ก็มีอารมณ์ไม่หนักจะพูดถึงอาการยากโยมก็ฟังยาก มันเฉพาะอารมณ์ที่กระทบก็แล้วกันขณะใดที่เราเจริญสมาธิอยู่เวลาไหนใครส่งเสียงเอะโวยวายไงก็ตาม <c oughs> จะเป็นเสียงร้องรำทำเพลงเสียงทะเลาะกัน <c oughs> เสียงด่ากันเสีย <c oughs> งพูดกันก็ตามทั้งหมดเราไม่รำคาญในเสียงเราสามารถเจริญภาวนาพิจารณาได้ตามอัตยาสายอย่างนี้จะเรียกว่าปฐมฌานฌานที่หนึ่งถ้าคนที่ได้ฌานที่หนึ่ง ไอ้คำว่าฌานเนี่ยจะให้จะให้ทรงทั้งวันมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าพระอริยเจ้าได้นะถ้ายังไม่ใช่พระอริยเจ้านีนไม่ได้เวลานี้กําลังนั่งภาวนาอยู่สามารถทรงฌานได้พอเลิกแล้วฌานก็พลานถึงแล้วใช่ไหมฌานหนีไปก็คิดโน่นคิดนี่ตามเรื่องราวาเป็นของธรรมาดานี่นเมื่อเราทําทุกวันวันหนึ่งถึงแม้จะไม่ใช้เวลาได้มากจะได้สักสองสามนาทีเป็นฌานก็ตาม ถ้าพูดตามภาษาพระก็บัญชีนรกเขาจดเฉพาะอารมณ์สูงสุดบัญชีที่จะจดนะวันนี้เรามีอารมณ์ถึงชั้นสี่เขาจดชั้นสี่เลยวันพรุ่งนี้เราได้ชั้นสามเขาจดชั้นสามแต่ว่าเขาจะมาบวกกับไอ้สิ่งที่มันสูงสุดเขารู้ทุกอย่างะไอ้เมืองนรกมันไม่ต้องไปแจ้งเขารู้หมดไม่ต้องนึกก็รู้ไม่ีใครนึกจะด่าใครมา่ไหร่ก็จดแล้วนั้นนะ เงียบเงียบะกลับเป็นนึกเสดสเไม่ได้ก็เป็นว่าในเมื่อถึงฌานสี่ก็จงอย่าคิดว่าจิตจะไม่วอบแบกแวกจิตจะไม่กระสับกระส่ายฌานสี่ถ้ายัางไม่คล่องมันจะทรงตัวเฉพาะเวลาที่เรานั่งเวลาเรานั่งอยู่ก็ไม่ตลอดเวลาบางทีนั่งครึ่งชั่วโมงภาวนาครึ่งชั่วโมงมันจะได้ฌานสี่จริงสักสองสามนาทีก็ช่างเขาจะจบตรงนี้ ถ้าโรามานันนะ่น่ะจะพาเราไปสวรรค์ไปสรมมันนั่เมื่อเราจะตายฉะนั้นขอบันดาญาโยมขดวยสัต์ทั้งหลายให้ถือว่าการจเจริญสมาธิมีความจําเป็นทางที่พระเจ้าสัตว์ว่าจงอย่านึกถึงความชั่วดีผ่านมาแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นบาปอย่านึกถึงมันคิดอย่างเดียวได้อของความดีความดีอะไรคิดตัวหนก็เกาะพระพุทธเจ้าเป็นหลักใจ ก่อนจะภาวนาก็บอกแล้วว่าคำภาวนาไม่จํากัดแล้วก,ก่อนภาวนานึกถึงมีความเคารพในอพระเจ้าก่อนเราบูชาพระว่านโมตัสสะพระวตโตเป็นต้นน่ะะาแสดงนึกว่าการนอบน้อมคือยอมรับนถึงพุทพระเจ้าโดยความเคารพต่อมาว่าพุทธังสนังกระฉามิเขาเจเถือขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธรรมังสนังกระฉามิขอถึงพัะธรรมเป็นที่พึ่งทั้งฆังสนังกระฉามิขอถึงพระอาิีสงเป็นที่พึ่ง เราก็จะกล่าวแล้วเราจะทําแล้วใช่ไหมทั้งน,นี้ในเพื่อทบบําแบบนี้กล่าวแบบพิทายก็ทําแล้วศีลก็รักษาแล้วภาวนานก็จะแล้วบุญมหาศาลเรา่อต้องว่าก่อนจะตายเราจะต้องนึกว่าหนึ่งทานการให้เราให้แล้วทานปกติเราก็ให้ทั้งกทานเราก็ถวายสังฆทานไม่ถึงมากพระเราก็มีความเคารพแล้วศีลเราก็เคยทําแล้วทุกอย่าง มันเป็นความดีที่พาเราไปสู่สุขติได้ใจก็ต้องใจคิดว่าบุญทุกอย่างที่เราทำเราจะตามนึกถึงทุกอย่างในไม่ไหวถาหวถายทอดทานอะไรกี่ครั้งขวัญจำไม่ได้ใช่ไหมมันนึกไปออกอย่างนั้นเอาเกาะหลักใช่อย่างหลักเดียวคือพระพุทธเจ้าภาวนาว่าพุโทโธก็ได้สัมมาแังก็ได้อะไรก็ได้ตามชอบใจนะภาวนานี้ไม่จํากัดให้ใจเข้านึกว่าพุท ให้ใจออกด้วยวัาถัวให้รมมันชินจะเพราะเกาะพระเจ้าไปเกณฑ์แม้เมื่อเกาะไปเกณฑ์อยู่ตามนี่เลยไม่ชติในเวลาที่เราจะตายเวลาที่จะตายจริงๆนี่ใครจะตายเมื่อไรวะฝันตายเมื่อไรถ้าแก่จะตายเมื่อไรมันน่าจะรู้นะถ้าใครก็ถามว่าจะตายเมื่อไรก็ต้องตอบว่าฉันเลืออใหายใจเมื่อไรฉันตายเมื่อนั้นจะ้ะแค่เนี่ยตอบไม่ได้ไม่ไม่น่าเลยนะ ตอนนี้เนเวลาที่เราจะตายจริงๆจิตก็เกาะหจับพระอาศัยเคยชินะนะคำว่าชานนี่คือชินนั่นนึกถึงพระเจ้าจดชินแต่เวลานั้นจะ่านึกถึงพระเจ้าหรือไม่นึกก็ตามทำนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นบนุญทานที่เคยให้ทังฆทานที่เคยจะไยวชินที่เคยรักษาภาวนาที่เคยทําอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเพียงแค่นี้จะลงนรกไม่ได้ แล้วเกาะบุญนิดเดียวก่อนตายแล้วออกไปจากกายบุญทั้งหมดที่ทําแล้วทั้งหมดจะเข้ามารวมตัวกันก็เป็นว่าการจเจริญกรรมฐานมีความจําเป็นถามว่าทาไมยังเป็นเพราะแจิตมันชิน้ไนด้ของความดีเกาะความดีไว้ตอนเชาา้าตอนเช้าด่าชาวบ้านเขาตอนสายเราก็ชมเนี่แก้กันนะไนฉันไม่ได้ว่าใครนะจะคุย้ฟังไอคุณข้านานิมาเาบ่อยใช่ไหมป้อม พ่อเขาไมา่ยอมตอบลัอกแล้ว,ลวพ่อผก็เกยบพูดนะก็ไปรอบวันนี้เอาแค่นี้นะญาติโยมนะขอทุกคนถือว่าการจะเริยนกรรมฐานมีความจําเป็นเดี๋ยวยังไม่เลิกเอาเท่านี้เนะี่ยเรื่องใหญ่เลยมาเรื่องพิเศษเอ,อีกนิดหนึ่งเขาอ,อีกหน่อยราออะไรไหมในการจะริญกรรมฐานจริงๆถ้าทําเป็นล่ําเป็นสันมันอาจจะเกินพอดีไปก็ได้ เอาก็แค่แบบคนขี้เกียจถ้าตายแล้วไม่ลงนรกดีกว่าง่ายดีนะยิ้มเป็นแถวนะ <c oughs> คนขี้เกียจก็ทำแบบนี้นะก่อนจะนอนภาระอื่นกิจอื่นเสร็จหมดแล้วแล้วก็นอนลงไปแล้วใจก็นึกถึงพระพุทธเจ้าจะนึกถึงพระรูปองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะที่เราชอบ หลังจากนั้นก็จิตจับลมหายใจเข้าออกภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้นะเอาพุทโธไปเกณฑ์ก็แล้วกันให้ใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธยังแค่สองสามครั้งมันก็หลับไปใช้ได้ขณะที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตเข้ามาถึงฌานมันจะไม่หลับให้ระเ,เรื่อสังเกตถ้าจิตสงบถึงฌานมันจะตัดหลับท,ทันทีจะเป็นชขยขนานก็ตามขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงก็ตาม ท่านถือว่าทรงฌานตลอดเวลาถ้าตายเวลานั้นจะเป็นพรหมทันทีเป็อย่างน้อยนะถ้าบังเอิญก่อนจะตายก่อนจะหลับเรานึกถึงนิพพานไว้ก่อนภาวนาด้วยนึกถึงนิพพานไว้ก่อนด้วยแล้วก็หลับจิตเป็นฌานก็หลับคือเขาถือว่าจิตทรงฌานในด้านนิพพานที่เรียกว่าโอ,โอโปปสมานติกมาทานัน <c oughs> ถ้าตายเวลาหลับจะไปน,น,นิพพานทันทีอนี้มันไม่ตาย มันตื่นใชนะ่ไหมมันไม่ตายมาตื่นทําไงก่อนจะขยับตัวไปไหนเว้นไม่ตบดต้องขี้นะต้องรีบไปส้มนะข้าห้องกรรมฐานมันไม่ปวดจาระไม่ปวดปัสสาวะก็ยังไม่ต้องลุกขึ้นมาเพราะขนะที่ก่อนจะหลับจิดเราเป็นฌานเมื่อตื่นขึ้นแล้วฌานยังไม่คลายตัวยังทรงอยู่ก็เริ่มจับลมหายใจเขาออกใหม่ภาวนาใหม่แค่สองสามครั้งก็ตาม เพียงแค่นี้ทําทุกวันบรรดาญาติโยมพุธบริษัททุกท่านทุกคนเวลาจะตายจะไม่นึกถึงอกุศลจะนึกจะพะกุศลอย่างเดียวโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าทําอย่างนี้ทุกวันทำแบบคนขี้เกียจเนยนะให้ฉันเป็นคนขี้เกียจก็เลยสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนเกียจด้วยใช่ไหมถ้าทําอย่างนี้ทุกวันถ้าเราจะป่วยหนักขนาดไหนก็ตามถ้ายังไม่เห็นเทวดายังไม่เห็นนางฟ้าไม่เห็นโสมไม่เห็นพระอริยเจ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้ายังไม่ตาย ถ้าขนาดที่ป่วยถึงแม้มันจะไม่หนักเห็นทวดาเห็นนางฟ้าเต็มจักรวาลเห็นพรหมเห็นพระอริยเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าเพราะนั้นตายแน่ถ้าตายไปยังไงก่อนจะตายทุกขเวทนามันหนักมันปวดหน้าปวดหลังปวดเสียดนะไหมเพราะว่าก่อนจะตายจริงสักเวลาเอาอย่างน้อยที่สุดประมาณยี่สิบนาทีถาอาจจะเป็นสองสามวันก็ได้นะไอจิตที่มีทุกขเวทนาเนี่ยมันจะหายไป จิตจะไปจับอยู่ที่เทวดาที่นางฟ้ากับผมหรือพระอริยเจ้ามีความเพลิดเพลินคุยกับท่านแบบสบายๆท่านนั้นที่สุดจิตก,ก็ดับก็ไปสวรรค์ไปพรมโลกไปพิภพได้ตามชอบใจพระบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายแนะนาไปแนะนํามาแนะนําให้คนขี้เกียจเะหนิถ้าว่าครูมันขี้เกียจนะโลกศีกขยันก็ใช่ไม่ได้ใช่ไหมหากินแบบนี้พระอริยเจ้าที่ท่านสอนท่านสอนแบบนี้เหมือนกันทุกอง เวลาไหนมันพลาดก่าช่างมันเวลาก่อนหลับจะพลาดก้าตื่นใหม่ๆปับ๊บถึงไม่จะมีธุระมากกว่าตามก็ช่างมันสักสองนาทีเราจะเว้นไม่ได้ดธุระใช่ไหมต้องทําได้ถ้าตอนนี้ไปพ็ไดาญายงพุทธบริษัทธงหลายตั้งใจสมาทานสืบสมาธานประกมฐาน